ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นกเขาใหญ่สายต่อดินครับผม มาพบกับผมวันนี้ก็เป็นวันที่เก้าตุลาคมนะครับ
แปดแปดแปด
นี่เก้าวันที่แปดแล้วเนี่ย
ที่แปดอาทิตย์ที่แปดตุลา
ว่า วันที่แปดจี ครับผมก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับนก มาเล ยืนชานพร้อมฝึกนะครับเนาะ ก็เพิ่งไปรับมาเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนกออกมาสู้พี่สู้น้องในเบื้องให้เก่าแล้วครับผมก็ขอบคุณบางโซครับผมเป็นผู้ จัดส่งให้ให้เขาแล้วครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง ตัวนกครับว่า งามเหมือนกันบ่ อันนี้ก็เป็นสายหลังครับผม สายหลังก็สี่เสียนรอบนี้มาสี่ตัวครับผมเป็นนกยืนชานทั้งสี่ตัวเลยครับ นกยืนชานทั้งสี่ตัวเลย เอานับไปยังไงกันนี่ เอาเบิ่งตัวแรกออกจากกล้องกันแล้วครับ เบิ่งตัวแรกเลย เดินทางสามมือครับสองขึ้นครับผม ชุดนี้ โอ้ตัวแรก ตัวใหญ่ครับ มาแล้วตัวแรกห้อง ตัวใหญ่ดีครับ เต็ม หลดมือเลยแหละ ตัวแรกห้องเดี๋ยวขึ้นช่างนะครับเดี๋ยวจังเบิ้งอีกรอบนึงใกล้ๆเดี๋ยวผมมีท้ายสู้ไปเบิ้งใกล้ๆนะครับเดี๋ยวเอานกขึ้นช่างจะ หน่อยก่อน ไปแล้วหางเส้นหนึ่ง <laughs> หางหักแล้วเส้นหนึ่งแล้ว อันหันแล้วในกล้องอะไร <laughs> มันนี่ก็มีอาจารย์ทาง ทางไหนก่อนอาจารย์ทางหน้าดูนว่า เยี่ยมชมน้ำเลยครับมีท่านผู้ชมได้มือนี่ เดี๋ยวสิแพนกล้องให้เบิ้งท่านผู้ชม
เขากล่องเนี้ย
มามามาเบิ้งบ้าน นกมาหอนเป็นไหนคือ ขันดีแถวหันมันแม่นอีหลีบ่ว่าหัน พอดีเลยผมไปรับนกมากอะ มาหอดบ้านมาหอดนี่กันพอดีครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวที่สองโอ้ยลืมมัดหมาเด้อมื้อนี้ไหม โอ้ยนกตื่นหมาบ่คู่ดอกเด้อมื้อนี้เด้อ โอ้นก ตัวไง กี่ถอย โอ้ยลืมมัดหมาเด้อครับมื้อนี้ น้องฟ้า นี่ตัวง่ายดีกันครับตัวที่สอง ปกติผมสิมัดหมาไปไหม น้องฟ้ามาเอิ้นหมาไปเร็ว ไปไปไปกี่ไป ไปไปน้องฟ้าเอิ้นมันไปเรียนนะคุณนะ ง่ายดีครับนก
ปล่อยออกมาแล้ว เริ่มดี
ตัวใหญ่ดีตัวใหญ่ดี มาฐานที่เอาแล้วครับ สำคัญแต่ตอนมัดนี่แหละจะเห็นหลุด <laughs> หลุดเดี๋ยวไปอาหลานเลยเดี๋ยวเพื่อถาด้วยเดี๋ยว สองโต แล้วตัวที่สามครับผม เดี๋ยวผมเปลี่ยนทางจับไม้กันหันจับทาง กระบอกน้ำมันออกง่าย ตัวนี้ก็ถือว่าเงี้ยครับกลางๆ โอ้หันใช่แบบนี้ผมเป็นอย่างเงี้ยยากขึ้นนอกไป อันนี้ตัวที่สามครับผมออกจากกล้อง อยากคือสั่นเป็นตะลุดดีเลยเนาะ หอดบอกอาหารต้องบอกเสียงคือสั่นเลย เสียกสั่นครับเดี๋ยวยังเปลี่ยนไหมครับผม เดี๋ยวเราเอา เอานกเอายังออกเรียบร้อยก่อน อันใดมันบ่ดีเราคอยเปลี่ยนออกครับ
เงา
ตัวที่สี่ครับผม โอ้ตัวที่สี่นี่ก็ใหญ่ครับนก นี่ใส่แบบ
นี่ ตัวนี้
ใหญ่ๆเลย
ตัวสุดท้ายนี่
แม่หมอ นี่ตัวนี้งาม
ตัวที่แรก
อืม ยังไงเนี่ย มันเนี่ยตัวสุดท้ายครับ
นี่ตัวสุดท้าย เนี่ย
หางยาวหลา
ของของดีสิอยู่ตัวไทายเหรอ
มันขันไหมเนาะ
ของดีของดีสิอยู่ในไทายมู่อ่ะ เดี๋ยวผมต้องขยับมันออกจากกันจังไหมก็มันอยู่ไกลกันพด เอาครับนกกา ปลอดภัยออกมาจากกองปลอดภัยทั้งสี่ตัวแล้วครับ เดี๋ยวผมจะขยับ เอาเดี๋ยวผมจะ นี่ให้เบิ่งห้าง ครับผม อันนี้ก็ตัวที่หนึ่งออกจากกล้องครับผม อันนี้ตัวง่ายครับผมไล่ดีนก สวยงามนี่ครับหางยาว สรีระในการนี่ครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่สอง ตัวที่สองอันนี้ผมติกำมันแห้งแน่จังหน่อยมันเลยขนเป็นแตกๆแต่ว่ากะ เดี๋ยวจังหน่อยมันมันมันหิดขนอยู่ของครับ เนี่ยตัวที่สาม ตัวนี้สงสัยสิ สงสัยสิโผสงสัยสิโผหางหัก งามครับเบื้องปีก เบื้องปีกเงาจุด หุ่มหุ่มหางเลยครับปีก อันนี้ตัวที่สี่ครับผม นกนาดิท้ายขนพร้อมครับขนหนา ส่ง เป็นขนน้ำน้ำ ครับปลอดภัยทั้งสี่ตัวครับผมวันนี้ก็มีอาจารย์จากทาง ท่านไหนก็หน้าดูนนี่ครับมาเยี่ยมชมพร้อม กับมีท่านผู้ชมพร้อมครับเมื่อนี้ กับกับกับมาเบิ่งว่า เรื่องเรื่องกับมาเอาชาตินะครับผมกับสร้างชาตินะผมไว้ก็พอดีเดินทางมาถึงมือพอดีก็ได้เบิ่งชมนกน้ำผมเลย สำหรับอาจารย์ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามก่อนเลยผมราคาอาจจะ บ่ทอกันเพราะว่า บางคนก็อยู่พื้นที่ห่างไกลนะครับ นกกันมันราคาก็สิพอๆกันแหละแต่ว่าค่าส่งบ่บ่ บ่ซ้ำกันครับ พอบางคนก็อยู่ไกลบางคนก็อยู่ไกลนะครับก็สอบถามตัวมาเล่นน้ำก็ได้ครับบ่ซื้อบ่หยังเขาบ่ว่ากันเฮาก็ พูดคุยสอบถามกันได้ เฮาเฮาบ่ได้ว่าเฮาแต่สิเอามาแต่สิขายเพราะว่านกผมเอามานี่บ่แม่นว่าเอามาได้ขายหมดทุกรอบทุกรอบเลยครับนกผมหลายพุ่นน่ะ <laughs> ตัวใดถ้าได้ขึ้นผมก็เก็บไว้ครับเนี่ยเก็บไว้สามสี่ตัวเอามาบ่แม่นว่าเอามาแล้วขายออกหมดขายออกหมดครับตัวใด ถ้าได้ขึ้นถ้าได้ขันผมก็ถ้าได้ขายครับผมก็เอาเก็บไว้ก่อนรอ ค้ำไว้ ให้ขึ้นให้นั่นก่อนผมก็จังแบ่งออก มันจังดีพร้อมฝึกครับผมแต่ว่าขันอาจารย์ท่านใดที่ว่า เสียสายตาของก็จัดเลยครับตามคลิปเอาไปช่ำไปเฮี้ยนเจ้าของไปเลย นกขึ้นนกยังมากก็ ก็ได้ฝึกได้หัดเลยครับเพราะว่าขันขันมันขึ้นอยู่น้ำผม เวลาอาจารย์เอาไปปุ๊บก็ต้องรอก็ครับรอว่าให้นกปรับสภาพอยู่เฮี้ยนก่อนแต่ว่าขันเอาไปตอนนี้เลยก็ นกปรับสภาพได้แล้วก็ฝึกก็หัดได้เลยครับสำหรับอายุนกก็เจ็ดถึงเก้าเดือนผมอายุดีแล้ว พร้อมฝึกแล้วผมนกมาเล พอนกมาเลนั่นจิตใจดีอยู่แล้วครับบ่บ่ต้องย่านว่า
ทางบุญสิบ่
ตัวนั้น
คือ
ขันแล้วผม ขันแล้วปล่อยลงชานท่านได้กินน้ำอยู่ ท่านได้กินน้ำกินน้องครับขันก้อนมาสั่น นกนกกำลัง ขยายปีกขยายยังนี่ครับ ท่านไหนท่านไหนเห็นยังอยู่ขันก้อนมาสั่น ก็เรื่องสำหรับสำหรับจิตใจนี่ผม ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมจิตใจนกมาเลนี่ เรื่องจิตใจดีแห้งครับ มันมันมาปอบบางคือยังอันนี้เนาะ มันเล่นเล่นเล่นง่ายครับบายง่ายไม่ต้องสนุกสนอมหลาย ก็ฝากติดตามช่องลูกซายหล่า Channel นะครับผมกดติดตามกด Subscribe นำแน่เดี๋ยวคันฮอดพันผู้ติดตามมื้อได้แจกนกเมียครับ <laughs> เดี๋ยวนี้แปดร้อยกว่าแล้ว <laughs> เอาครับจังซั่นแหละครับอันจังใดก็จังโทรมาสอบถามอีกรอบครับผมเดี๋ยวผมสิเอานกขึ้นหอยขึ้นหยังก่อนสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนสวัสดีครับผม